ฮะ อ๋อฮะอ้าวอ้าว เฮ้เฮ้ เฮ้
คนเดียวกันเลยอะ
เฮ้ย
ไอ้แก้ว
กูทองเฮ้ยมึงอะแก้ว
อุ้ย
บัวทอง
กูแก้วใช่ไหมกูทอง
เฮ้ย
นี่กูติดคุกมึงเหรอ
เฮ้ยลูกเมียมึงกูหอมไปด้วยนะเมื่อกี้เนี้ย
กูหอมเมียกูเหรอ
เอ้ย
โต กูไม่ได้หอม
เกือบจะหอมแล้วแต่กูซุกตรงนี้ไปหน่อยนึงนะ
ตรง
ตรงนี้ไม่โดนอย่าทะลึ่งอย่าทะลึ่งนะเนี่ย
โดนไหมโดนไหม
ไม่โดนไม่โดน
เมียกูเบิกเลยเมียกูเบิก
ไงกอดไงกอด
เมียมึงมีจูบหน้าผากกูนะ
เฮ้ยจริงเหรอ
กูหอมไปด้วยจริงกูจูบไปทีเมียมึงเตะกูเลยนะ
เออใช่คนนั้น
โดนมึงโดนพรากผู้เยาว์เนี่ยเฮ้ยมึงต้องมีอะไร
ไม่โดน
มึงต้องมีอะไรเหมือนกูแน่เลยว่ะมึงเชื่อกูสิ
โอ้โหชีวิตจริงเขาจริงนะ
กูถามจริงนะ
ทำไม
เอาชีวิตจริงแบบมาคุยเลยแบบเรามีเมียเนี่ยเราต้องการอยากมีกี่คน
ฮะ
ความรู้สึกเรา สมมติเรามีเมียเนี่ยมีผู้หญิงมาอยู่ในชีวิตเราเนี่ย
ใช่
อยากมีสักกี่คน
แล้วตอนนี้เรายังไม่มีครอบครัวไง
แต่คิดไว้เฉยคิดไว้เฉย
ก็ต้องคนเดียวถ้าคิดว่าต้องคนเดียว
ถ้าเป็นไปได้พูดแบบว่าไม่ตอหลอตอแหลเลยอยากมีกี่คน ตักประมาณ
ถ้ายังไม่มีครอบครัวก็ยังไม่ได้มี
ยังไม่ได้นับ
ยังไม่คิดไง
แล้วไม่ได้เป็นไงเมียคนปัจจุบันเป็นไง โอเคไหม ถือว่าโอเคไหม
เคยจินตนาการไหมจินตนาการถึงเนี่ย
แบบไหนวะ
surfboard จากปะ
surfboard ไอ้ที่เล่นเวลาเป็น
อ๋อ
ทะเลนะ
เออ
surf
windsurf
surfboard เป็นไงวะ
แบนนะ
แบน
ไม่มีอะไรเลยกระดานโต้คลื่นอ่ะ
กูเห็นอยู่
เออนั่นแหละแบบนั้นเลย
โอ้สภาพที่โต้ลมเลยนะ
โต้ลมโต้ลมแล้วก็โอ้โหตานี่นะรู้จักเฟอร์บี้ไหม รู้อย่างนั้นเลยตาแบบคุณโปนอ่ะ
ไอ้โน่เฟอร์บี้เก่ามากเลยที่ไหน
เออเป็นคนเก่า
มึงไม่อัปเดตในโทรศัพท์มึงเอาเฟอร์บี้
เอาตัวอะไรอ่ะ
ตั้งแต่กูเพิ่งเริ่มประกวด comedy อ่ะ
มึงนึกถึงเฟอร์บี้อ่ะแล้วดู
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
คู่อ่ะนกคู่อ่ะ
นกคู่อาจจะพอได้
ตาโปนนะ
แล้วกลัวไหมมึงกลัวไหม
นี่จริงๆมันไปร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ไม่ต้องพกตะเกียบเลยนะ
ทำไมวะ
โหแขนนี่อยู่แค่นี้
เลยและถ้าเกิดคุณเรียก
เอาแขน
นี่ถ้าเกิดว่าเมียมึงอยู่อ่ะแบบอยู่ประจันหน้ามึงอย่างเงี้ยมึงจะบอกอะไรกับเมียมึงแบบเด็กยืนเงี้ยแบบสมมติเมียมึงเงี้ยอยู่เงี้ย
โอ้ยอยากให้พูดเลยนี่ถ้าพูดจริงนะ
เออ
ถ้าเกิดว่ามาอยู่ต่อหน้าเนี่ยนะจะบอกเลย อีแห้ง
เจ๋งว่ะมึงแล้วกลัวไหมกลัวเมียไหม
นี่เฮ้ย โอ้ ผู้ชายไปกลัวเมียโอ้มันเสียชาติเกิดเว้ย
เสียเกิดนะ
ฮะ
แย่งเลย
ยังไงอะไอ้ซุย
แต่ว่ารวมๆแล้วมีเสน่ห์นะเขาดูดีนะถ้ารวมๆแล้วอันนี้เมื่อกี้
หันมา หันมาเนี่ย
แบบแยกๆไง
หันมา พูดว่าอะไรจ๊ะ มาตั้งแต่แรกเลย
มาตั้งแต่ตอนไหนจ๊ะ
ตั้งแต่ เซิร์ฟเลยตั้งแต่เล่นเซิร์ฟเลย
เดี๋ยวก่อน
เอาใหม่เอาใหม่
ขอบคุณครับ
พูดใหม่
เดี๋ยวไม่ลองเดี๋ยว
เป็นคน
กอใหม่
ไปเที่ยวทะเลบ่อยชอบทะเลมากเพราะว่าคนรักเหมือนกันไง
อ๋อ
ชอบน้ำทะเล
ชอบ windsurf
ชอบเป็นคนใจเย็นชอบอยู่ที่ทะเล อะไรยังไง windsurf กันเล่นกันบ่อยเลย
ไม่ใช่แบบนี้เลยเมื่อกี้ อีกมาอีกมาอีก
อ๋อไอ้เฟอร์บี้อ่ะนี่เขาเป็นคนชอบเล่นตุ๊กตาเฟอร์บี้
ไม่เขาไม่ได้ชอบเล่นเมื่อกี้บอกตาโปนเหมือนเฟอร์บี้เมื่อกี้บอกตามันโปนเหมือนเฟอร์บี้
คล้ายๆเพราะว่ารักเฟอร์บี้ไง เป็นคนรักเฟอร์บี้เฟอร์บี้น่ารัก
ไม่
อ๋อ
อีก
ไปอีก
แขนคีบอะแขน
อ๋อนี่ไง อ่ะ มึงว่าเมียมึงแขนเป็นตะเกียบ
ผู้หญิงสมัยก่อนเนี่ยนะเขาบอกว่าเวลาผู้หญิงเนี่ยมือเนี่ยเป็นลำเทียนเลยเนี่ย
อ๋อ
ดูอ่อนช้อย
เมื่อกี้ไม่ได้บอกเทียนเมื่อกี้บอกตะเกียบนะ
ก่อนไงเมื่อกี้พอพูดตะเกียบแล้วจะบอกว่าอุ้ยมือนี่เหมือนลำเทียนโดนก่อนซะแล้ว
ยังไม่หมดจุดไคลแม็กเลย
ไม่หมดอีกวะ
มีอีกดิ
ยืนประจันหน้าเมียทำไม
ประจันหน้าเมียจะทำไม
ด่าว่าอะไรนะ
บะหมี่แห้ง ก๋วยเตี๋ยวตะเกียบไงเป็นคนชอบกินบะหมี่แห้ง
แหม เจ้าเล่ห์จริงๆเลย
มึงนี่ไปได้ตลอดเลยนะโน่นนะ ไปได้ตลอด
นี่
เห็นไหมน่ะ
แล้ว ก็ไปนั่งร้องห่มร้องไห้
รักคนเดียวรักคนเดียว
สมควรไง สมควรไงสมควรเจอแบบเนี้ย
กูบอกให้
ผู้ชายเขาจะคุยกันจ๋า
กูเนี่ยนะเกิดคนเดียว
แล้วใกล้ๆสิ
นะฉันไม่อยากยุ่ง
ตายคนเดียว เมียกูเนี่ยนะ ส้นตีน
อ๋อ
ใช้คำว่าส้นตีน
วันนี้ชายแท้เลยเนี่ย
อ่ะ
ไม่เหมือนกันเป็นคนรักเมีย
มึงลองนึกภาพดูนะ สมัยก่อนอันนี้อย่าว่ากูทะลึ่ง
ไม่ทะลึ่งไม่ทะลึ่งมึง
คนเรามันอยากสวยหมดมันอยากสวยหมดสมัยก่อนมาใหม่ๆโอ้โหมาตัวแบนตัวรีบมาเลย
ทะลึ่งอยู่แล้ว
ไปทำศัลยกรรม
เอานั่นทำเหรอเนี่ย
เมื่อ
โอ้ย
ก่อนมึงไม่รู้เหรอ นี่เฮียนมอย่างหนมโคกเนี่ย พูดจริงอันนี้กูไม่ทะลึ่งนะ
อ๋อ
นี่พูดจริงแต่อยากไปทำไง ทำมาโอ้โห นี่ใหญ่เหมือนหัวเด็ก
อืม
แล้วคิดว่าตัวเองสวย คิดว่าตัวเองสวยไม่ต้องกูรู้
รู้เราทักทายกัน
คิดว่าตัวเองสวยมึงดูตา ทำตาด้วย เมื่อก่อนตาแม่งอย่างกับปลาดุกทะเล ตาแม่งแบบ
น่ารักเหรอ น่ารักใช่ไหม
ชั้นเดียวอ่ะเสือกไปทำตาสองชั้น
ไปทำแล้วดูดีเลยไปทำแล้ว
โอ้ไปดูแล้วแฉ
อ๋อ
ทำตา
อุ้ยแก่เหรอว่าแก่เลยเหรอ
โอ้โหแล้วตอนนี้นะ
ว่าแก่นะว่าแก่นะ
คือปกตินะคนกินคลีนมันจะต้องแบบดูดีใช่ไหม
เออ
ไอ้นี่เหมือนแบบว่ากินขี้มีไขมันอ่ะ
เป็นยังไงกิน
คือแม่งบวมอ่ะตัวบวมศัลยกรรมตรง นั้น โอ้โห
ตา
ทั้งตา ทั้งโอ้หมด
แล้วเปรียบอะ
แล้วฟันเมื่อก่อน
อ๋อฟันอีกเหรอ
โอ้ย
โอ้โหนี่ไม่มีดีเลยใช่ไหมเนี่ย
เมื่อก่อนนี่มันใช้คำว่า มึงเคยเห็นแบบ เล็บตีนม้า
โอ้โหพอแล้วไอ้ชิบหาย
นี่เล็บตีนเล็บตีนเล็บตีนนี่
ดูเฉยเลย
ใช่เวลาไหมใช่เวลาไหมที่มาประจานเนี่ยใช่เรื่องไหมที่ประจานเนี่ยฮะ
เนี่ยพูดคนเดียวเลยอ่ะ
นี่มันความในใจออกมาหมดเลยเนี่ยที่พูดวันนี้ปากแตกไหมคางแตกไหมไม่แตกแล้วกูซัก
นี่พูดคนเดียวเลยอ่ะผมอุตส่าห์เตือนแล้วนะ
ขานะสมัยก่อนเนี่ยนะ
ทำไมยังไงขาเป็นยังไงอีกขาดำอีกสิวันนี้บอกขาดำใช่ไหมมีอะไรสวยบ้างเนี่ยพูดมาสิ
จักรแลสวยมาก
จักรแลอีก
จักรแลน่ารักมากเลย
น่ารักไหม
โอ้โหเมื่อกี้นี่หา จับอย่างนี้กูนึกว่าจะฟาดกูตกใจเลย
พี่นายสอนมา
ใจหายแวบเลย
พี่นายสอนมาให้ถือไว้
เมื่อกี้นี้ใช้อะไรถีบผัว
จะอะไรถีบล่ะ
ใช้อะไรถีบ
คนก็ใช้อะไรถีบกัน
ใช้มือหรือใช้ตีนถีบ
ใช้ตีนไง มานี่สิทำไมประจานกันแบบนี้ฮะเรื่องศัลยกรรมเนี่ยใครให้มาพูดแบบนี้กันแล้วเราไม่มีอะไรสวยเลยเหรอพูดมาสิหนูมีอะไรสวยไหมมีไหม
มีใจที่สวยที่สุดเลยจ้ะ
และใจเนี่ยพอไหม พอไหม
ขอดูหน่อยได้ไหมล่ะ
ขอดูอะไรอ่ะ
ดูใจอ่ะ เปิดให้ดูหน่อยสิพี่ก็อยากศัลยกรรมมาก
อย่าพูดเลย พูดมากนะวันนี้ว่าจังเลย ว่าจังเลยอยากจะรู้จริงเลย
เดี๋ยว
อีบรรดาเมียที่ผ่านมาเนี่ยมันเด็กสู้หนูได้ไหม
ไม่มีหรอก
ไม่มีหรอกพูดน่ารักที่ไหนไม่มีหรอก
แผลไม่ได้ไง
ไม่มีหรอก มึงน่ารักไอ้โน่มึงเป็นคนน่ารักอ่ะคิดถึงว่าผู้หญิงชอบมึงเยอะไงมึงเป็นคนน่ารักอ่ะ เป็นคนแบบ ออดอ้อน นี่สุดแล้วมันตบหน้าเมียพี่
ตบหน้า
แล้ว
มันก็ตบหน้าหนูเนี่ย มาคุยดีกับมันได้ยังไงไปจัดการเลย
แต่ว่าผัวผมไม่ได้อะไรนะพอจูบหน้าผากผัวเมียต้องจัดการนะ
อ้าว
จูบหน้าผากผัวนะ
ใครจูบ
นู่น
มานี่สิ
จูบหน้าผากผัวเอาสิเอา
มานี่
นี่เมื่อกี้นี่กอดเลยนะกอดอันนี้โดนด้วยอ่ะโดนตรงนี้เลย
เขากอดที่รักเหรอ
เมียเอา
ไม่ต้องเมียเองมานี่สิ ลูกเฉลิมชัยเหรอเราอ่ะ
ลูกเด็กรุ่นเหรอ
พี่รุนเอาเลยพี่รุน
ทำไมเขาจูบหน้าผากผัวคนอื่นได้ไง
เฮ้ยพี่รุนพี่เหลิมไม่เท่าไหร่หรอกพี่เหลิมขี้เมาใช่ผม ที่เหลือเมาเดียวพี่รุนเราบ้า
เดี๋ยว พี่รุนก็เมาใช่ย่อยนะ
จะไม่ยอมเอาเลยพี่รุนเอา
ยังไง
ยังไง
มาถูกไปถามแฟนคนอื่นได้ยังไง
เอ้าก็จำไม่ได้อ่ะแล้วตัวเองอ่ะที่ตัวเองอะดีนักเหรอก็กอดผัวคนอื่นเขาเนี่ยใช้ได้ที่ไหน
เดี๋ยวกูให้เมียโพลงหินหน้าแม่งเลยเนี่ย
ทิ่มเอาแขนทิ่มแขนทิ่มเลยเนี่ยทะลุเลย
อ่ะเดี๋ยวเอาเลย
นี่ตัวดีเลยนะ
บีบเลย
เดี๋ยว
มึงเจอ
อย่าไปยอม
พี่เล็กพี่ไม่ต้องลาออกอะ
ทำไม
เดี๋ยวหนูไปเอง
อย่าที่เดี๋ยวพี่หิ้วเลย
ประจานน้องว่าน้องปากดีทั้งคู่เลยนะ
มึงเอาไงมึงเอาไงมึงต่อยกูเหรอ
เฮ้ย
มึงต่อยจริงอ่ะเฮ้ยที่ไม่ต่อยแบบไฟฟ้ามึงต่อยกูจริงอ่ะ
เฮ้ย
เอาตรงเนี้ยแบบจริงๆอ่ะแบบจริงๆเลยอ่ะเอาป่ะ
อย่าท้านะ